ขั้วไฟฟ้าชี้บอกหรือว่า Indicator Electrode นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ให้ selectivity ใช่ไหมต่อเทคนิคpotentiometry ตรงเนี้ยขั้ว indicator electrode ของเราต้องมีความเลือกจำเพาะกับไอออนที่เราต้องการวิเคราะห์หรือตรวจวัดเนาะ ปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้า indicator electrode เนี่ยจะสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 แบบด้วยกัน แบ่งออกได้เป็น 3 แบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยจะเป็น metallic indicator electrode หรือว่าขั้วไฟฟ้าชี้บอกแบบโลหะ แบบที่2เนี่ยเรียกว่าเป็นขั้วไฟฟ้าชี้บอกแบบ membrane indicator electrode แบบที่3เนี่ย เรียกว่า field effect transistor มันจะทำงานต่างกับอิเล็กโทรดปกตินิดนึง ก็เลยจะเรียกว่าเป็น field effect transistor เทอมที่แล้วจริงๆ น่าจะพูดถึง metallic indicator กับ membrane แบบหนึ่งใช่ไหมที่เรียกว่า glass membrane เราพบว่าในการทดลองในการวิเคราะห์จริง ๆ แล้วอ่ะเราไม่นิยมใช้ metallic indicator electrode เนาะ metallic indicator electrode ถ้าคุณจำได้ มันก็จะแบ่งออกเป็นอีก 3 แบบละมี first kind มี second kind แล้วก็มี inert electrode เนาะ first kind ก็เช่นอะไร สมมติเราอยากวัด copper 2 ion เนี่ยครับ ก็ใช้แท่ง copper เป็น electrode ถ้าเป็น second kind ก็เช่น สมมติเราอยากวัด silver chloride เราก็เอ้ยถ้าเราอยากวัด chloride ขอโทษถ้าเราอยากวัด chloride ion เราก็ใช้ silver chloride electrode เป็น indicator electrode เนี้ย ส่วน inert electrode ก็คือเป็นแค่แท่ง <coughs> แท่งตัวนำเฉยๆที่มันไม่เกิดปฏิกิริยา เช่น แท่งแพลตินัมหรือว่าแท่งคาร์บอนเนี่ยครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มันเหมือนจะคิดง่าย แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่นิยมใช้มันในเชิงของเคมีวิเคราะห์ เราไม่นิยมใช้ metallic indicator electrode เพราะว่า มันค่อนข้างไวต่อปฏิกิริยาแหละ แล้วมันไม่มีความเลือกจำเพาะตัวอย่างเช่น สมมติถ้าใช้ inert electrode อ่ะ inert electrode มันไม่ได้ไวต่อปฏิกิริยาแหละ แต่มันไม่เลือกจำเพาะเหมือนกับเช่นสมมติเราอยากจะวัดเหล็ก2บวกเหล็ก3บวกมันก็จะให้ศักย์ไฟฟ้าแหละ แต่สมมติเราได้ sample มาจริงๆ แล้วเราไม่รู้ว่า sample มีไอออนอีก มีไอออนอื่นอีกไหม ถ้า sample มีไอออนอื่นอีกเนี่ยศักย์ไฟฟ้าของมันก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน แล้วมันไม่เลือกจำเพาะคือมันเปลี่ยนหมดเลย มีอะไรมันก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยไม่ได้เป็นอิเล็กโทรดที่ดีสำหรับ potentiometry ส่วน first kind กับ second kind นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย เหมือนกับว่า ถ้าเรามีเช่นถ้าตะกี้ที่ยกตัวอย่างว่า ถ้าเราใช้ copper แท่ง copper วัด copper 2 ion ถ้าสมมติว่าสารละลายเรามี pH เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะฟอร์มเป็นรูปอื่นก็ได้ เช่น copper จะละลายไหม หรือว่าเกิด copper hydroxide แทนอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นเบส เช่นตัวอิเล็กโทรดมันไม่ได้เสถียรเลย แล้วมันก็ไม่ได้เลือกเฉพาะเหมือนกัน เกิดมีไอออนอื่นอยู่ในสารละลาย เช่นมี silver มี zinc เนี่ย เออมันก็ศักย์ไฟฟ้ามันก็เปลี่ยนเหมือนกัน แล้วแถมเผลอๆจะเกิดปฏิกิริยา redox ขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น โดยสรุปก็คือเราไม่นิยมใช้metallic indicator electrode นะครับ เพราะฉะนั้นในคลาสใน Annal 2 เนี่ยที่เป็นการใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะโฟกัสที่ membrane electrode กับ field effect transistor นะครับ ซึ่ง 2 อันนี้มันเป็นที่นิยมใช้เพราะว่าอะไร มันเป็นที่นิยมใช้ เพราะว่ามันมี สมบัติที่ดีงาม 3 ประการด้วยกันก็คือ อันแรกสุดก็คือมันมีสภาพการละลายน้อยมี minimal solubility มันมีสภาพการละลายน้อย ก็คือเหมือนกับว่าเรามี membrane ใช่ไหมมี membrane หรือว่ามีอิเล็กโทรดของเรา แล้วเราจุ่มอยู่ในสารละลายเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นเกลือเฉยๆเนี่ยโอกาสที่มันจะละลายหรือทำปฏิกิริยากับกรดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีใช่ไหมแต่พอ ถ้า indicator electrode เราดีพอเนี่ยมันก็ไม่ควรจะละลายหมายความว่าจุ่มไปมันก็ควรจะมีความเสถียรอย่างนั้นแหละ มันก็ควรจะเกิดแค่การแลกเปลี่ยนไอออนเงี้ยครับ อันนี้เป็น สมบัติหนึ่งที่มันควรจะมีเนาะของ membrane electrode อีกประการหนึ่งก็คือ มันควรจะมีการนำไฟฟ้าได้เล็กน้อย ตะกี้ตอนต้นคาบเราบอกว่า potentiometry ไม่เกิดกระแสเลยใช่ไหม แต่ก็อย่าลืมนะว่าถ้าไม่เกิดกระแสก็แปลว่ามันไม่ได้ต่อวงจรอ่ะ แล้วเราจะวัดมันได้ยังไง มันก็เหมือนเรา วงจรเปิดอะวงจรขาด เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงไอ้ขั้ว indicator electrode พวกนี้มันจะต้องนำไฟฟ้าได้นิดนึงได้น้อยมากๆ แต่ต้องนำได้แหละ ซึ่งเขาก็ทำโดยการโดปไอออนบางชนิด ด้วยความเข้มข้นน้อยๆโดปไอออนบางชนิดด้วยปริมาณหรือความเข้มข้นน้อยๆเพื่อทำให้เกิด ไอออนมันเคลื่อนที่ทำหน้าที่นำไฟฟ้าให้เรา หรือว่าอาจจะเกิดผลในเชิง เซมิคอนดักเตอร์อย่างเงี้ยครับก็เป็นอีก สมบัติหนึ่งที่เราต้องการสำหรับ indicator electrode นะครับ อีกอันนึงก็คือแน่นอนว่าเราต้องการความเลือกจำเพาะ เราต้องการ selectivity เราต้องการความเลือกจำเพาะกับไอออนที่เราต้องการตรวจวัดส่วนมาก potentiometry เราจะตรวจวัดไอออนเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบบางทีจะเรียกว่าเป็น analyte ion ไอออนที่ถูกวิเคราะห์ <coughs> แล้วเราก็เลยเรียก indicator electrode เนี่ย ว่า ion selective electrode ไปโดยปริยาย <coughs> ion selective electrode ตรงนี้ตัวย่อก็คือ ISE นะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการค้นอะไรเนี่ยถ้าย่อว่า ISE เนี่ยก็คือ ion selective electrode หรือบางทีเขาจะเรียกว่าเป็น P ion electrode เหมือนอะไรอะ วัดโปรตอนก็เรียกว่า pH electrode นะครับ chloride P chloride electrode อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วความเลือกจำเพาะมันมาจากไหน ความเลือกจำเพาะมันก็มาจากinteraction หรือว่าแรงระหว่าง <coughs> โมเลกุลที่จำเพาะระหว่างตัว membrane กับตัว analyte ion ก็คือเขาก็ต้องคิดขึ้นมาแหละว่า membrane โครงสร้างแบบเนี้ยมัน จะเลือกจำเพาะกับไอออนของเราได้ยังไงแล้วเขาก็ไปคิดมา แล้วถ้ามันได้เขาก็ใช้เป็น membrane indicator electrode สำหรับเทคนิค potentiometry ได้นะ ทีนี้เราก็จะไปกันต่อ พอเราพูดถึง membrane indicator electrode แล้วอ่ะเราก็จะพูดถึงว่าเออนะ แล้วการจับของไอออนกับ membrane เนี้ยมันส่งผลยังไงกับศักย์ไฟฟ้า สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ก็คือมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า membrane potential หรือว่าศักย์ membrane membrane potential หรือว่าศักย์ membrane บางทีเราจะย่อว่า E ห้อย M อันนี้ที่ต้องพูดละเอียดนิดนึง เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วถ้าพูดกันไปลึกๆอ่ะเราก็มักจะพูดใช่ไหมว่าเออเนี่ย potentiometry ศักย์ไฟฟ้าของมันเปลี่ยนไปตาม Nernst equation แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้าเราใช้ membrane indicator electrode เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างไอออนกับศักย์ไฟฟ้า มันเหมือน Nernst equation ก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ derive มาจากสมการ Nernst นะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะ เป็นคอนเซ็ปต์ เพราะว่าสมการ Nernst เนี่ยเราพูดถึงปฏิกิริยา redox แต่การใช้ membrane indicator electrode เนี่ยมันไม่เชิงว่าจะเป็นปฏิกิริยา redox อะมันแค่เกิดการแบบแลกเปลี่ยนไอออน แล้วก็เปลี่ยนศักย์ไฟฟ้า มันแค่เผอิญว่าความสัมพันธ์ของมันอะเหมือน Nernst equation เฉยๆนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องแยกแยะนิดนึงมันพูดถึงลึกๆไปแล้วมันต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้ว membrane potential หรือศักย์ membrane เนี่ยกับความเข้มข้นของไอออนเนี่ยสัมพันธ์กันยังไงอ่ะสมมติว่าเรามีแท่งตรงนี้ให้คิดให้มโนว่าเป็นอิเล็กโทรดนั่นแหละเป็นแท่ง indicator electrode indicator electrode เนี่ยมี membrane เลือกจำเพาะอยู่สีส้มๆเนี่ยครับเรียกว่า semi permeable selective membrane ก็คือมันอนุญาตให้ไอออนบางไอออนมันแพร่ผ่านได้ แล้วก็จับกับไอออนที่เราต้องการตรวจวัด ทีนี้ membrane เนี้ยคั่นระหว่างสารละลาย 2 อันด้วยกัน ก็คือ internal solution กับ external solution เพราะว่าเดี๋ยวเราพูดถึง membrane electrode หรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีสารละลายอยู่ข้างในใช่ไหมก็เลยขอตั้งชื่อไปเลยตอนเนี้ยว่ามันคือ internal solution กับ external solution internal solution เนี่ยมีความเข้มข้นของไอออนที่เราต้องสนใจเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้ ซึ่งจริงๆ มันไม่ใช่ความเข้มข้นเนาะตัว A มันคืออะไร คือ activity นะครับ สมมติว่าข้างในเนี่ยมีปริมาณของไอออน I ที่ให้ activity เท่ากับ AI internal ส่วน external solution เนี่ยมี activity เท่ากับ AI external เรามี AI internal เรามี AI external แล้วนะครับคำถามคือศักย์ไฟฟ้าที่ได้เนี่ยมันได้มาได้ยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ่ะเรามี membrane ตรงนี้ใช่ไหมที่เลือกจำเพาะต้องการจับกับไอออนของเราเท่านั้น สมมติว่าตรงนี้เป็น I บวกแล้วกัน แต่ว่าเราก็จะพูดถึงประจุ I ประจุอะไรก็ได้อะ I ประจุบวกประจุลบประจุเท่าไหร่ก็ได้อะ1บวก2บวก3ลบอะไรเท่าไหร่ก็ได้ แต่สมมติว่าในนี้เป็นบวกเฉยๆแล้วกัน Membrane ที่มันเลือกจับจำเพาะกับไอออนของเราเนี่ยมันก็จะจับเฉพาะไอออนเราอ่ะ I บวกนะฮะแล้วทีเนี้ยจากรูปเนี่ยสมมติว่าถ้าสีเข้มๆเนี่ยคือมีความเข้มข้นของไอออนเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่ง external solution เนี่ย ก็จะมี I บวกมาจับอยู่เยอะ ในฝั่ง internal solution เนี่ยครับก็จะมีไอออน I มาจับอยู่น้อยกว่า อ่ะปริมาณไอออนที่ไม่เท่ากันนี่แหละ ที่ทำให้เกิดศักย์ membrane อีกครั้งหนึ่งเนาะเรามี membrane electrode เรามี membrane ตรงนี้ที่เลือกจับจำเพาะกับไอออนของเรา ถ้าเรามีไอออนถ้าเรามีสารละลายสองฝั่งที่ความเข้มข้นของไอออนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นปริมาณไอออนที่ถูกจับระหว่างฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันไอการไม่เท่ากันเนี่ยแหละ ที่ทำให้เกิดศักย์ไฟฟ้าที่เรียกว่า membrane potential อ่ะอย่างที่ย้ำไปตอนแรกใช่ไหมว่าศักย์ไฟฟ้ามันเกิดขึ้นจากการแยกของประจุเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละเกิดการแยกของประจุและประจุไม่เท่ากัน มันก็เลยเกิด membrane potential ตรงนี้ แล้วขนาดของ membrane potential เนี่ยหรือบางทีเนี่ยครับเขาจะเรียกว่า Donnan potential เป็นศัพท์เฉพาะแล้วกันให้รู้ไว้ membrane potential เนี่ย ขนาดของมันจะมีค่าเท่ากับRT ส่วน ZF แล้วก็ natural log ของ activity ของความเข้มข้นของไอออนข้าง ฝั่งหนึ่งหารด้วยอีกฝั่งหนึ่งRT ส่วน ZF log A ก็คือ activity ของไอออน I ที่ external หารด้วยที่ internal หรือสลับกันก็ได้แหละ จริงๆ จริง ๆ ส่วนมากถ้าข้อสอบถามอ่ะเออเราจะสนใจแค่ขนาดของมันเป็นบวกหรือเป็นลบเออก็ช่างมันเถอะแต่ว่า เพราะว่าถ้าต่อให้เราสลับ external กับ internal เนี่ยมันก็แค่ว่า e membrane ที่ได้มันจะแค่เปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหมจากลบเป็นบวกจากบวกเป็นลบ ซึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกตรงเนี้ย อ่ะสังเกตนะ ใน Nernst equation อ่ะ ไอตัวข้างหน้า log เนี่ยมันคือ RT ส่วน NF แล้ว N คือจำนวนอิเล็กตรอนที่เกิดปฏิกิริยา จำนวนอิเล็กตรอนในเครื่องปฏิกิริยา แต่อันเนี้ย membrane potential อ่ะมันคือ RT ส่วน ZF Z คือประจุของไอออนนะครับ Z คือประจุของไอออน เหมือนกับอ่ะถ้าโซเดียมก็คือบวก1ใช่ไหมถ้าซัลเฟตก็คือลบ2อะไรเงี้ยอ่ะ เพราะฉะนั้น Z คือประจุของไอออน อันนี้ต่างจากNernst equation แล้วนะ อ่ะแต่รูปนี้อาจจะใช้ไม่สะดวกเนาะเพราะว่าปกติเราทำอยู่ 2 อย่าง เราประมาณให้อุณหภูมิที่เราทดลองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25 องศาเซลเซียส แล้วเราก็คิดว่าสารละลายของเราค่อนข้างเจือจาง แปลว่าถ้าสารละลายค่อนข้างเจือจางปุ๊บ activity อ่ะก็ จะประมาณความเข้มข้นของไอออนที่เราเตรียมนั่นแหละ ถ้าสารละลายเจือจางพอเนี่ย activity ก็จะเท่ากับ concentration เพราะฉะนั้น E membrane ในรูปที่เราอาจจะใช้บ่อยๆเนี่ยจะเท่ากับ 0.0592 ส่วน Z log ฐาน 10 ของ ความเข้มข้นของไอออนฝั่งหนึ่งหารด้วยความเข้มข้นของไอออนอีกฝั่งหนึ่ง สังเกตนะว่าอันนี้ log ฐาน อันนี้คือ log ฐานธรรมชาติฐาน e อันนี้คือ log ฐาน 10 เออดูนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ไม่ได้บอกหรือว่าถ้าเราไม่ได้บอกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ยก็ใช้ฟอร์มล่าง แต่ถ้าอุณหภูมิมันไม่ใช่ 25 องศาแล้วก็ใช้ฟอร์มบนนะ โอเคนะครับ อันนี้คือ membrane potential นะ อันนี้สำคัญตีกรอบไปด้วยเนี่ยชมพูมาก โอเค ทีนี้อ่ะอีกอันนึงแล้วกันก็คือ <coughs> ในการใช้งานจริงๆอ่ะอย่างที่เราบอกใช่ไหมเราว่าเราต้องการให้แค่ศักย์ไฟฟ้าของมันอ่ะศักย์ไฟฟ้าของ membrane ซึ่งตรงนี้มันก็จะเท่ากับศักย์ไฟฟ้าของ indicator electrode แล้ว เท่ากับ หรือว่าขึ้นกับความเข้มข้นของ ไอออนในสารละลายที่เราต้องการตรวจวัด ซึ่งก็คือ external solution เนาะเราต้องการให้ EM ขึ้นกับ I ห้อย external เพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือต้องให้ I internal เนี่ยคงที่ เราต้องการให้ I internal คงที่ เพราะฉะนั้นในการใช้งานจริงอ่ะเรา I internal solution ขอโทษนะ I internal solution ตรงเนี้ยเราก็จะใช้สารละลายของ analyte ion เรา แต่ว่าความเข้มข้นต้องคงที่อ่ะถ้าเกิดใครเคยใช้ pH meter มันก็จะต้องเปลี่ยนสารละลายข้างในเป็นประจำอย่างเงี้ยครับสารละลายข้างในนี่แหละก็คือเป็นสารละลายที่มีความไอออนที่เราต้องการ ตรวจวัดอยู่ความเข้มข้นความข้นหนึ่ง ทีนี้อ่ะ แล้วเราจะแสดงได้ยังไงว่ามันเท่ากัน ตรงนี้มีที่ว่างอยู่นะจะเขียนตามก็ได้หรือว่าจะกลับไปดูวิดีโอและเขียนทีหลังก็ได้ ก็คือสมมุติถ้าเรากำหนดให้ 25 องศาเซลเซียสเหมือนเดิมเนาะเพื่อความง่าย แล้วก็ ความเข้มข้นของไอออน ที่ internal solution น่ะคงที่เราก็จะกระจายมันได้แล้วตะกี้ E membrane เท่ากับ 0.0592 ส่วน Z log I external หาร I internal เนี่ย ตอนนี้เรากระจายมันได้เลยเนาะ log ผลหารก็คือ เอามาลบกันถูกปะก็คือผลต่างของ log เพราะฉะนั้นเนี่ยเทอมนี้ก็จะเป็น I external เทอมนี้ก็จะเป็น I internal ตรงนี้เป็นตัวเศษเนาะอยู่ข้างบนตัวส่วนอยู่ข้างล่าง ตัวส่วนก็จะโดนเป็นเครื่องหมายลบ อ่ะแล้วเราบอกว่าอะไร เราบอกว่า I internal คงที่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยก็จะเป็นตัวคงที่ก้อนลบ 0.0592 ส่วน z log I internal เนี่ยก็จะเป็นค่าคงที่เป็น constant ไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถแสดงได้แล้วว่า E membrane กับ I external เนี่ย มันขึ้นต่อกัน แล้วเราเห็นอีกใช่ไหมว่า 0.0592 ส่วน z ของไอออนไอออนหนึ่งอ่ะมันก็เป็นค่าคงที่ค่าคงที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น เราก็สามารถสรุปได้แล้วว่า E membrane กับ I external เนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นเส้นตรงกันใช่ไหมเหมือน y เท่ากับ mx บวก b อ่ะเหมือนกันเลย ตอนนี้ y คือ E membrane แล้ว x ก็คือ log I external แต่ทีนี้ เราบางทีมักจะสื่อสารความเข้มข้นของไอออนในรูปของ P ไอออน แทนที่เราจะบอกว่าโปรตอนเท่ากับ 1.5 คูณ 10กำลังลบ 7 โมลาร์อะไรอย่างนี้เนาะเราก็เปลี่ยนมาพูดเองพูดแทนว่าเออเนี่ยอันนี้ pH เท่ากับ 6.9 สมมติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเขียนสมการเนี้ยครับสมการบรรทัดเนี้ย ให้อยู่ในรูปของ P ไอออนได้ ในที่นี้ให้เป็น PI แล้วกันเนาะเราเริ่มที่ความเข้มข้นของไอออน I แล้วก็จะให้เป็น PI มาถึง P ของไอออน I นะเพราะฉะนั้น PI มันก็เท่ากับลบ log ของความเข้มข้นของ I external เนาะเหมือน pH เท่ากับลบ log โปรตอนถูกปะอันนี้ก็คือ PI เท่ากับลบ log ความเข้มข้นของ I ไอออน I ที่ external เพราะฉะนั้นก็แทนค่าเข้าไปครับlog I external ก็จะเท่ากับลบ PI ถูกปะเพราะฉะนั้นตรงนี้หน้าตรงนี้เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบแล้วนะ ก็แค่นั้นแค่นั้นเลยครับ ก็คือเปลี่ยนจาก I external เป็น PI เอ้ยเปลี่ยนจาก log I external เป็น PI เพราะฉะนั้น เราจะได้แล้วว่า สมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างศักย์เมมเบรนกับ PI เป็นไปตามสมการนี้ก็คือค่าคงที่ค่าหนึ่งลบ 0.0592 ส่วนประจุ แล้วคูณกับ PI นะฮะ ถ้าเราเขียนกราฟให้ดูกราฟก่อน ถ้าเราเขียนกราฟ ตรงข้างขวาที่เว้นไว้ในหน้า 7นะ ก็คือถ้าให้แกน y เป็น e membrane แล้วให้แกน x เป็น pi เราก็จะได้ว่า slope ของมันเนี่ย ก็คืออะไรสักอย่างที่คูณอยู่หน้า pi ใช่ไหมครับ slope ของมันเนี่ยก็จะเท่ากับลบ 0.0592 ส่วนประจุ volt per decade per decade ก็คือทุกๆ 10 เท่าอ่ะ ลบ 0.0592 ส่วนประจุ หรือว่าพูดง่ายคือเท่าไหร่ลบ 59.2 มิลลิโวลต์เนาะส่วนประจุ นะ อันนี้คือ e membrane เนาะ แต่ทีนี้เวลาเราวัดศักย์ไฟฟ้าจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้วัดศักย์ของอิเล็กโทรดเดียวใช่ไหมเราทำการวัดโดยใช้อิเล็กโทรดเดียวไม่ได้ เราต้องมี reference electrode อย่างที่เราบอก เพราะฉะนั้นตอนนี้ E cell ของเราอ่ะจะเท่ากับ E indicator ลบ E reference แล้วถ้าเราให้ E reference คงที่ แล้วให้ E indicator เท่ากับ E membrane เนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเรา E cell อ่ะก็จะเท่ากับอันนี้เหมือนกัน ฟอร์มเดียวกันเลยค่า อันนี้อาจจะเป็นค่าคงที่ตัวใหม่ ก็เลยเขียนว่าตรงนี้ว่าเป็น constant prime constant ตัวนี้ก็จะรวมศักย์ของ reference electrode เข้าไปด้วยเนาะไม่มีอะไรครับ เพราะฉะนั้นแกน y เนี่ยไม่ว่าจะเป็น E cell หรือเป็น E membrane เฉยๆอ่ะก็จะได้ความสัมพันธ์เดียวกับ PI เลยก็คือความชันของมันอ่ะเหมือนกัน ความชันของมันอ่ะเหมือนกัน ก็คือลบ 0.0592 ส่วนประจุ เนาะ volt per decade อันนี้ก็เขียนเตือนไว้แหละว่าอย่าลืมเนาะว่าศักย์ไฟฟ้าของ ion selective electrode หรือศักย์ไฟฟ้า membrane เนี่ยมันมีความสัมพันธ์เหมือนสมการเนิร์นส์แต่ไม่ได้ derive มาจากสมการเนิร์นส์อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคเนาะ ทันไหม โอเค เพราะฉะนั้น มาดูโจทย์กันนิดนึงดีกว่า example นี้ก็คือจะประมาณ อารมณ์ไหนดี ประมาณก็ถ้าเป็นข้อสอบระดับกลางๆ ก็จะถามประมาณเนี้ยอ่ะ เออ เดี๋ยวเราก็จะลองทำไปพร้อมกันดูอ่ะ โจทย์ก็คืออ่ะคำนวณ membrane potential ที่คำนวณ membrane potential ระหว่าง membrane ที่คั่นสารละลาย 0.2 โมลาร์แคลเซียมไอออนกับ 0.005 โมลาร์ของแคลเซียมไอออน แล้วก็ข้อ 2 คือเขียนกราฟระหว่าง E cell กับ P แคลเซียมโดยระบุความชันให้ชัดเจน เราทำยังไง อันแรกสุดถ้าเราไม่ได้กำหนดอุณหภูมิเนี่ย เราก็สมมติว่าเป็น 25 องศาเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องการคำนวณ membrane potential ใช่ไหมครับ มันก็คือ EM เนาะ เพราะฉะนั้นตะกี้เราบอกแล้วว่า EM ของเราเนี่ยเท่ากับอะไรเอ่ย 0.0592 ใช่ไหม ถ้าเอาที่อุณหภูมิห้อง 0.0592 ส่วนประจุ ก็คือ Z ตอนนี้เราพูดถึงไอออนอะไร แคลเซียมไอออน ก็คือเป็นความข้นของเป็นประจุของแคลเซียมไอออน แล้วก็ log ฐาน 10 แคลเซียมไอออนฝั่งหนึ่งแล้วก็หารด้วยแคลเซียมไอออนอีกฝั่งหนึ่ง จะแทนเป็น external กับ internal ไว้ก่อนก็ได้เหมือนกัน ก็แทนลงไปเนาะ 0.0592 แคลเซียมไอออนประจุเท่าไหร่ 2 บวกใช่ไหมครับ ก็คือก็แทน 2 ไปนั่นแหละ เครื่องหมายสำคัญนะครับ เกิดเราเปลี่ยนเป็นคลอไรด์ไอออนเนี่ยมันต้องเป็น-1แล้วนะต้องใส่เครื่องหมายด้วย เพราะฉะนั้นใส่ให้เห็นชัดเจนว่าเป็นบวก 2 แล้วก็ log ฐาน 10 ของอะไรเอ่ย 0.200 ใช่ไหมครับ หารด้วย 0.00500 โมลาร์ ก็เสร็จแล้วล่ะ กดเครื่องคิดเลขออกมา น่าจะได้ 0.0474 โวลต์ นะครับ 0.0474 โวลต์ สำหรับ membrane potential ตรงนี้ มันมี 0.0 อะไรพวกนี้เยอะ บางทีเขาจะชอบใช้มิลลิโวลต์เพราะฉะนั้นดูโจทย์ดีๆเนาะยิ่งสอบบน blackboard หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มักจะให้ต้องตอบให้ format ตรงเนาะไม่งั้นทำต่อให้ทำถูกแต่ตอบผิด format ก็จะได้คะแนนน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเป็นโวลต์ก็คือ 0.0474 ถ้าเป็นมิลลิโวลต์ก็คูณ 1,000 ใช่ไหมก็จะได้ 47.4 อย่างเงี้ยครับมิลลิโวลต์ โอเคเนาะอันนี้ข้อแรก ส่วนข้อ2เขียนกราฟระหว่าง E cell กับ P calcium โดยระบุความชันให้ชัดเจน ตะกี้เราก็ดูแล้วใช่ไหมว่ากราฟระหว่าง E cell กับ PI เป็นยังไง เพราะฉะนั้นอันนี้คือ E cell ถูกไหม E cell แล้วอันนี้ก็คือ P calcium เพราะฉะนั้นกราฟที่ได้เนี่ย เนื่องจากประจุเป็น บวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นความชันของมันก็เลยจะติดลบถูกไหม กราฟที่ได้ก็จะเป็นเขียนไม่สวยเลย กราฟที่ได้ก็จะเป็น เส้นตรงแบบนี้ครับแล้วก็ slope ของมันก็คือเท่าไหร่ ลบ 0.0592 ส่วน 2 ถูกไหมเพราะว่าประจุ 2 บวก ลบ 0.0592 ส่วน 2 โวลต์ per decade หรือจะพูดว่าเป็นเท่าไหร่ลบ 0.0296 โวลต์ per decade ก็ได้หารแล้วเนาะ หรืออีกเหมือนกันเราจะพูดเป็นมิลลิโวลต์ก็ได้ลบ 29.6 มิลลิโวลต์ per decade เพราะฉะนั้น เราบางทีเนี่ยสื่อสาร ค่าศักย์ไฟฟ้าเป็นโวลต์หรือมิลลิโวลต์ก็ได้นะ ดูดีนะครับ เวลาถาม โอเคแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้เสร็จแล้วครับ ง่าย ก็คือเรารู้ละว่าสมการ membrane potential อ๋อข้อสอบเป็น open book เนาะเพราะฉะนั้น เวลาสอบอยากได้สมการไหนเปิดเอาตามที่สบายใจนะ เพราะฉะนั้นอีกทีหนึ่งเราคำนวณ membrane potential แล้วเรารู้ความเข้มข้นของไอออนสองฝั่งก็แทนในสมการนี้เลย ก็กดออกมาระวังเครื่องหมายละกัน แล้วก็กราฟตัวนี้เราก็รู้แล้วว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง เอาจริงๆ ถ้าจำไม่ได้ก็ derive เองตั้งแต่แรกก็ได้ มันก็จะได้เหมือนกัน